สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ ค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม 2566 นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาลงแนวทาง เลขที่ไม่มาด้วยกันเนาะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่ไม่มาด้วยกันของเราก็หลุดไปหนึ่งคู่นะคะ คุณผู้ชมคือ2กับ0เนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม 3 ตัวท้ายรางวัลที่1เนาะหวยออก 202 นะคะคุณผู้ชม เลขไม่มาด้วยกันของเราหลุดไป 1 คู่นะคะ 20 นะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็รับชมให้เป็นแนวทางเนาะเลขไม่มาด้วยกันนะคะ หากพี่น้อง FC ทางบ้านชอบเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ หรือถ้าเขาไปชนกับแนวทางชุดเด่นของพี่น้อง FC ทางบ้านเนาะก็เลือกที่จะลงทุนได้นะคะสำหรับเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ถ้าเรารักเราชอบเราก็เลือกลงทุนได้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับเลขที่ไม่มาด้วยกันเนาะเพราะว่าเขาอาจจะมาด้วยกันก็ได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเลขที่ไม่มาด้วยกันที่เราลงมาหลายๆงวดเนาะคุณผู้ชมเขาก็ยังผ่านอยู่นะคะเพิ่งมีงวดที่แล้วเนาะที่หลุดนะคะคุณผู้ชม หลุดไปหนึ่งคู่เนาะ20นะคะคุณผู้ชม2002นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของงวดใหม่กันเลยเนาะคุณผู้ชมงวดใหม่นะคะงวดประจำวันที่16ตุลาคม2566นะคะสำหรับแนวทางตัวเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมี91 22 54 78 98 แล้วก็80นะคะ เลขไม่มาด้วยกันเขาจะไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่10หน่วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับ110 100หน่วยนะคะสามารถที่จะมาด้วยกันได้ค่ะแต่ถ้าเป็น10หน่วยมาด้วยกันไม่ได้เนาะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่ามาด้วยกันได้แบบไหนแล้วก็มาด้วยกันไม่ได้แบบไหนนะคะอย่างเราจับ9กับ1 1กับ9ตัวนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมสมมุติว่า 9 อยู่หลัก 10 เนาะ 1 อยู่หลักหน่วยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ 10 หน่วยนะคะ หรือ 10 หน่วยเนาะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเขาจะไม่มาด้วยกันนะคะ 10 หน่วยจะไม่มาด้วยกันค่ะ แต่ถ้าเป็น110 100 หน่วยมาได้นะคะ อย่าง 9 อยู่หลักร้อย 1 อยู่หลัก 10 หรืออยู่หลักหน่วยแบบนี้นะคะเขาสามารถที่จะมาได้ค่ะ หรือว่าเป็น 1 อยู่หลักร้อย 9 อยู่หลัก 10 หลักหน่วยแบบนี้มาได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเป็น 10 หน่วยเลยอะค่ะเขาจะไม่มาด้วยกันเนาะ แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปนะคะคุณผู้ชมเขาก็อาจจะมาด้วยกันได้เนาะอย่างงวดที่ผ่านมานะคะ เราให้20นะคะ ก็ออกเขาก็มาด้วยกันนะคะ2002เนาะ ถ้าเราชอบนะคะเราก็เลือกที่จะจับคู่เล่นได้ค่ะคุณผู้ชม ก็รับชมเป็นแนวทางเนาะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เลขล็อกนะคะคุณผู้ชม วันที่16ตุลาเนาะหวยออกตรงกับวันจันทร์นะคะคุณผู้ชม วันจันทร์เนาะคุณผู้ชมนี่เลข7ตัวที่อยู่ในนี้นะคะ เราสามารถที่จะจับคู่เล่นด้วยกันได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า ส่วนมากนะคะ ถ้าเลขออกตามวันนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะออกตามนี้เลยค่ะ ตามที่อยู่ในนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเขาจะไม่ค่อยคาดเคลื่อนไปจากในนี้เนาะ ใครชอบ73 72 62 63นะคะคุณผู้ชมจับคู่เล่นได้เลยค่ะคุณผู้ชม เลขล็อกตามวันนะคะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมเลขล็อกตามวันเนาะ เดี๋ยวดูแนวทาง อันอื่นที่ เราได้ลงให้เนาะคุณผู้ชม เผื่อไปเป็นแนวทางดูเนาะ เลขตารางนะคะคุณผู้ชมนี่ใครชอบเลขตารางก็ลองนำเลขที่อยู่ในตารางนะคะ7ตัวในตารางนี้เนาะคุณผู้ชมเน้นเฉพาะ7ตัวนี้เนาะ6กับ1ก็ไม่ต้องไปเน้นเขานะคะคุณผู้ชม ใครชอบเลข7ตัวในตารางนี้ก็ลองจับคู่ดูเนาะ เลขระวังนะคะ6กับ9เนาะมันตัวเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเผื่อเขากลับหัวเนาะ9เป็น6นะคะคุณผู้ชมเนี่ย ส่วน1นั้นก็ติดดับสนิท110หน่วยบนล่างเนาะ ถ้าดับเอาอยู่ก็1ก็ไม่น่าจะมีไม้เห็นนะคะ ดูเป็นแนวทางค่ะ นี่ดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยนะคะคุณผู้ชม ดับหลักร้อยของเรานะคะ136นะคะ ถ้าดับหลักร้อยของเราไปชนกับเด่นหลักร้อยของพี่น้อง FC ทางบ้านก็เลือกให้เป็นตัวเด่นไปนะคะ136นะคะ ดับชนเด่นเราเลือกเด่นไว้ก่อนค่ะ ส่วนเด่นหลักร้อยของเราก็5ตัวนี้เนาะคุณผู้ชมนี่0 2 4 5 9นะคะ ส่วน2กับ5ตัวที่เราขีดเส้นใต้แดงไว้คือตัวที่เน้นที่สุดค่ะ ในตัวหลักร้อย5ตัวนี้นะคะ นี่ชุดดับปักหลักค่ะคุณผู้ชม ดับ10บนนะคะสูตร1 5สูตร2 9ค่ะ ดับหน่วยบน6ดับล่าง10หน่วยสูตร1 4สูตร2 9นะคะ ดับ10บนอมตะ5ดับสนิทบนล่างรวมถึงดับหลักร้อยด้วยนะคะคือ1ค่ะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ ใครชอบเลขไม่น่าลงทุนก็สามารถที่จะลงทุนได้ค่ะคุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนเราสามารถที่จะลงทุนได้นะคะคุณผู้ชมแต่ ก็อย่าไปลงทุนกับตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนเยอะเนาะเพราะว่าส่วนมากบางทีเขาก็จะไม่มานะคะ นี่ชุดดับบนล่างนะคะคุณผู้ชม จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ20ชุดบนล่างนะคะเล่นต้องกลับตัวด้วยนะคะ20ชุด เยอะตัวไปเราก็ไปหาแนวทางชุดดับเอามาตัด20ชุดนี้ออกกันก่อนเนาะตัวไหนเหลือจากดับค่อยนำ คู่นั้นไปเสี่ยงโชคนะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชมเลขวิ่งของ บุรีรัมย์นะคะเข้าทุกงวดนะคะเลขวิ่ง งวดนี้ก็ให้มา7กับ8นะคะ เลขวิ่งแม่ลอยนะคะ ให้มา4กับ5ค่ะ เลขวิ่งของแม่ลอยก็ไม่ปักหลักนะคะคุณผู้ชมไปได้ทั้ง110หน่วยบนล่างนะคะ แต่ตามสถิติที่ผ่านมาเนาะเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะเคยไปหลักร้อย4ครั้งนะคะแล้วก็ขึ้นบนเยอะที่สุดค่ะ แต่ก็มีลงล่างบ้างนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมแต่ส่วนมากจะขึ้นบนเยอะที่สุดค่ะ วิ่งบนล่างนะคะ2สูตรนะคะเข้าทุกงวดค่ะตั้งแต่ปี66นะคะสูตร1สูตร2มีไม้เห็นแน่นอน1สูตรค่ะคุณผู้ชม บางงวดก็มาทั้ง2สูตรสูตรละ1ตัวนะคะ เลขวิ่ง2สูตรนี้เราสามารถที่จะจับคู่ ประกบคู่วินคู่กันได้นะคะคุณผู้ชมอย่างเอาสูตร1มาจับคู่กับสูตร2เลยนะคะได้ค่ะเนี่ย82 92นะคะคุณผู้ชมได้ค่ะคุณผู้ชม เลขติดบนนะคะ เฉพาะบนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ ติดบน 678 นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ข้างบนนะคะ 678 มีมาให้เห็นแน่นอน 1 ตัวค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม เลขไม่มาด้วยกันเนาะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชมค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ของเรานะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวยเงินทองเนาะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ